แล้วอะไรที่ไม่ควรที่จะรับประทานก่อนที่จะไปออกกำลังกายคำตอบก็คืออาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆนะคะ หลายคนชอบสงสัยว่า เราจะกินแล้วสามารถไปออกกำลังกายทันทีได้ไหมหรือว่าถ้ากินเนี่ยควรจะเว้นระยะเวลาแค่ไหนแล้วถึงจะไปออกกำลังกายได้จริงๆแล้วการที่เรากินแล้วไปออกกำลังกายทันทีเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก็การกินแล้วมันจะมีผลกับการย่อยหรือเปล่าอันนี้ก็คำตอบเดียวกันนะคะก็คือถ้าประเภทของอาหารที่เรารับประทานเนี่ยเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนที่ย่อยง่ายก็สามารถที่จะรับประทานประมาณสัก 20-30 นาทีก็ไปออกกำลังกายได้เลยโดยที่ไม่มีผลกับการออกกำลังกายหรือว่าไม่มีผลกับการย่อยอาหารของเราเพราะว่ากลุ่มคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนเนี่ยมันมีกลุ่มที่เราสามารถเลือกได้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้คือกินแล้วสามารถย่อยง่ายย่อยได้ทันทีไม่มีผลกับการจะไปออกกำลังกายอย่างตัวหมอเองเนี่ยตอนเช้าหมอก็เลือกอะไรเบาๆ ทานสักประมาณไม่เกิน300แคลแล้วก็ไปออกกำลังกายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกอาหารที่มันมีพวกไฟเบอร์หรืออาหารที่มันย่อยยากๆเนี่ยถ้าไปออกกำลังกายมันก็จะรู้สึกไม่สบายท้องอีกคำถามหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยก็คือแล้วอะไรที่ไม่ควรที่จะรับประทานก่อนที่จะไปออกกำลังกายคำตอบก็คือ อาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆนะคะคือร่างกายของเราเนี่ยมันต้องการวิตามินแล้วก็เกลือแร่แล้วก็ไฟเบอร์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะรับประทานพวกไฟเบอร์คือไฟเบอร์เนี่ยมันใช้เวลาย่อยนานหลายชั่วโมงถ้าเกิดว่าเรากินปุ๊บแล้วไปออกกำลังกายมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายท้องเพราะฉะนั้นถ้าจะออกกำลังกายก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆอย่างคนที่ออกกำลังกายที่ใช้เวลานานๆอย่างสาย endurance เนี่ยเวลาแข่งขันเนี่ยเขาจะงดการที่เราจะรับประทานพวกอาหารพวกผักผลไม้หรืออาหารที่ไฟเบอร์เยอะๆเนี่ย24 ชั่วโมงเลยและอีกกลุ่มหนึ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือกลุ่มไขมันนะคะคือไขมันเนี่ยมันจะใช้เวลาย่อยนานกว่าคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนเพราะฉะนั้นเวลาที่จะรับประทานก่อนจะไปออกกำลังกายก็ต้องลดกลุ่มไฟเบอร์แล้วก็ไขมันนะคะ มารู้จักกับอาหาร ketogenic diet กันนะคะ คือตัวอาหาร ketogenic diet เนี่ยส่วนใหญ่คนที่รู้จักตัวนี้ก็คือเขาต้องการที่จะลดน้ำหนักหรือว่าลดความอ้วนนั่นเองซึ่งอาหาร ketogenic diet เนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนจะบอกว่าคือกินอาหารไขมันเพื่อที่จะลดไขมันคือเน้นที่จะรับประทานกลุ่มไขมันเยอะๆเพื่อที่จะต้องการลดไขมันหรือว่าลดความอ้วนนั่นเองจริงๆแล้วต้องมาเข้าใจก่อนนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีกระบวนการที่เราจะใช้พลังงานก็คือมีการใช้พลังงานจากกลุ่มพวกแป้งแล้วก็กลุ่มน้ำตาลแล้วก็อีกอย่างนึงคือการใช้พลังงานจากกลุ่มไขมันคือเวลาที่เรารับประทานอาหารที่มีแป้งแล้วก็น้ำตาลเข้าไปเนี่ยน้ำตาลเนี่ยมันก็จะเข้าไปกระตุ้นทำให้อินซูลินทำงานแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยใช้พลังงานจากกลุ่มแป้งแล้วก็น้ำตาลแต่ว่าในช่วงที่ เราไม่ได้รับประทานอาหารหรือว่ารับประทานอาหารพวกไขมันเนี่ยก็จะไม่มีพวก น้ำตาลแล้วก็จะไม่มีการกระตุ้นอินซูลินร่างกายของเราก็จะสามารถดึงพลังงานจากไขมันออกมาใช้ได้ แต่ว่าเวลาที่เราต้องการที่จะลดไขมันหรือว่าต้องการลดความอ้วนเนี่ยร่างกายของเรามันจะมีไขมันที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วจริงๆแค่เกิดเราไม่รับประทานพวกอาหารกลุ่มแป้งแล้วก็น้ำตาลร่างกายของเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนวงจรไปใช้ไขมันมาเป็นพลังงานได้เพราะฉะนั้นกลุ่มที่รับประทานอาหาร ketogenic diet หมอก็ขอแนะนำว่าให้รับประทานคือลดกลุ่มคาร์โบไฮเดรตหรือว่ากลุ่มแป้งน้ำตาลให้ลงมาเยอะๆแล้วก็เน้นผักแล้วก็ทานโปรตีนให้เพียงพอถ้าเกิดว่าเรารับประทานโปรตีนเพียงพอแล้วแล้วก็ทานผักเข้าไปแล้วยังรู้สึกว่าไม่อิ่มก็ให้เติมไขมันดีเข้าไปอีกนิดหน่อยเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องลดไขมันเยอะๆก็จะสามารถให้เราดึงไขมันในร่างกายออกมาใช้ได้แล้วก็สามารถทำให้เราลดความอ้วนได้นะคะ แล้วสิ่งที่อยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราจะรับประทานอาหารเข้าไปก่อนที่จะออกกำลังกายเนี่ยต้องดูจุดมุ่งหมายของการออกกำลังกายด้วยนะคะอย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยหมอจะไปเล่นจะเป็น cardio หรือ weight เบาๆไม่เกินชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็คือรับประทานอาหารประมาณสักไม่เกิน300แคลก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้แต่ในคนที่วางแผนที่จะไปแข่งขันหรือว่าทำกิจกรรมที่แบบว่าใช้เวลา นานๆหลายชั่วโมงต่อเนื่องกันเนี่ยต้องมีการวางแผนที่จะรับประทานอาหารเพื่อจะเติมไกลโคเจนให้กับร่างกายต้องวางแผนอย่างน้อยล่วงหน้าสัก 2-3 วันนะคะก็คือมีการเติมก่อนที่จะออกกำลังกายสมมุติว่าเราจะไปแข่งสักวันเสาร์เงี้ยก็ควรจะมีการเติมตั้งแต่วันศุกร์วันพฤหัสไม่ใช่ว่าพอวันเสาร์ที่เราจะไปแข่งหรือว่าไปออกกำลังกายเนี่ยมาเติมวันนั้นเลยคือเวลาที่เราเติมเข้าไปเนี่ยกว่าที่มันจะย่อยกว่าที่เราจะไปใช้เนี่ยก็คือเราเติมแล้วไปออกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้สิ่งที่เรารับประทานเข้าไปเลยแล้วก็เวลาที่เรารับประทานกลุ่มพวกเป็นแป้งแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเยอะๆเนี่ยบางครั้งมันจะทำให้เรารู้สึกง่วงแล้วก็รู้สึกไม่ค่อย fresh เวลาที่ไปออกกำลังกายเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปวางแผนเรื่องการรับประทานอาหารแล้วก็ดูจุดมุ่งหมายของเราว่าเราต้องการที่จะออกกำลังกายเพื่ออะไรแล้วก็ใช้เวลาระยะเวลานานแค่ไหนด้วยนะคะ